เมื่อเช้าเห็นภาพนะคะน่ารักมากตัวใหญ่ใช่
ภาพเมื่อกี้เนาะใช่ไหม
เป็นอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีนะคะสำหรับครอบครัวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์และบี้ ธรรศภาคย์เมื่อคุณแม่กุ๊บกิ๊บได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยเรียบร้อยแล้ว โดยทั้งคุณพ่อและคุณแม่ได้โพสต์รูปกับลูกสาวส่งตรงหลังคลอด พร้อมกับข้อความบรรยายน่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะ เป่าเป้หรือเด็กหญิงลาลิน่าชีมาแล้วค่ะ หนูหนัก 3,060 กรัม คลอดธรรมชาติออกมานะคะ แต่มามีต้องบล็อกหลังตอนท้ายเพราะหนูตัวใหญ่มาก หนูหน้าแสบแบบพี่เปาเลยค่ะ รอพี่เปามาหา พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าความเจ็บที่คนเป็นแม่เท่านั้นจะเข้าใจ
นอกจากนี้ก็ยังลงรูปน้องเป่าเป้นะครับทำท่าห่อลิ้นด้วยซึ่งนี่รูปนี้นะครับซึ่งสาวกุ๊บกิ๊บเองก็ยังแซวบอกว่านี่มันเป่าเป้หรือว่าเป่าเปากันแน่เนี่ยงานนี้ทำเอาเพื่อนร่วมวงการและแฟนๆต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ครับแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักน่าชังของลูกสาวตัวน้อยกันยกใหญ่เลยทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ